ช่วงวันที่ผ่านมา วงการบันเทิงสายลูกทุ่งและลิเกสะเทือน เมื่อเพจดังเจ้าเก่าปล่อยข้อมูลเด็ดแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แฉรายชื่อพระเอกลิเกชื่อดัง ซึ่งปรากฏตัวร่วมทัวร์ยุโรปกับสาวหมอลำเสียงหวาน ที่กำลังทัวร์คอนเสิร์ตไกลถึงประเทศฝรั่งเศส โดยเจ้าตัวเคยโพสต์ก่อนหน้านี้ว่า บินตามไปเพราะคิดถึง จนแฟนคลับพากันฟิน แต่ความจริงกลับไม่ใช่อย่างที่ติ่งเข้าใจ เพจดังกล่าวเผยว่า พระเอกลิเกผู้นี้มีชื่ออยู่ในลิสต์นักแสดงของทัวร์ฝรั่งเศสมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่บินตามไปแบบฉุกละหุก หรือเพราะความคิดถึงอย่างที่เจ้าตัวสร้างภาพ สิ่งที่ทำให้ดราม่าลุกลามไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสอง แต่เป็นประเด็นด้านกฎหมายและศีลธรรมในวงการศิลปินต่างแดน โดยเฉพาะประเด็นการใช้วีซ่าเชงเก้นผิดประเภท ซึ่งชาวเน็ตจำนวนมากเริ่มออกมาให้ความรู้ และตั้งข้อสงสัยถึงความถูกต้องตามกฎหมายยุโรป หนึ่งในคอมเมนต์จากแฟนคลับที่มีความรู้ระบุว่าวีซ่าเชงเก้นต้องใช้เวลายื่นประมาณ 15 วันกว่าจะขอวีผ่าน กว่าจะเดินเรื่องเอกสารผ่านไม่ใช่ง่าย และสำคัญที่สุดคือวีซ่าท่องเที่ยวไม่สามารถนำมาใช้แสดงคอนเสิร์ตหรือรับค่าตัวในต่างประเทศได้ เพราะถือว่าผิดกฎหมาย แฟนคลับอีกคนเสริมว่า ยุโรปไม่ใช่กรุงเทพกระบี่ ที่นึกอยากไปก็ไปได้เลย วีซ่าท่องเที่ยวไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ศิลปินแสดงโชว์แล้วรับเงิน เสียงชาวเน็ตยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่อง หลายคนจับผิดว่า การที่พระเอกลิเกรายนี้ขึ้นเวทีแสดงร่วมกับสาวหมอลำ น่าจะมีการวางแผนล่วงหน้า และยื่นขอวีซ่าก่อนนานพอสมควร ไม่ใช่เซอร์ไพรส์แบบที่เจ้าตัวโปรโมทแฟนคลับเอาไว้ ความจริงที่ตามมาคือ พระเอกลิเกขอวีซ่าช้ากว่า แต่ได้รับอนุมัติภายหลัง จึงบินตามไปในฐานะผู้ร่วมแสดงจริง ไม่ใช่ผู้ชมเซอร์ไพรส์ใดๆทั้งสิ้น ข้อมูลเชิงกฎหมายเกี่ยวกับวีซ่าเชงเก้น วีซ่าเชงเก้น เชงเก้นวีซ่า เป็นวีซ่าที่อนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศในกลุ่มสมาชิกเชงเก้น ซึ่งมีทั้งหมด 29 ประเทศในยุโรป เช่น ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี สเปน เนเธอร์แลนด์ และอื่นๆ สำหรับวีซ่าท่องเที่ยวประเภท C นั้น ใช้ได้เฉพาะการท่องเที่ยวเยี่ยมญาติ หรือเข้าร่วมกิจกรรมส่วนตัวเท่านั้น หากผู้ถือวีซ่าท่องเที่ยวขึ้นแสดงคอนเสิร์ต รับค่าตัว หรือทำกิจกรรมใด ๆ ที่เข้าข่ายการทำงานโดยไม่มีใบอนุญาต จะถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายของประเทศนั้นๆ โดยอาจมีผลตามมาดังนี้ เพิกถอนวีซ่า ห้ามเข้าประเทศเชงเก้นในอนาคต Blacklist ส่งผลเสียต่อผู้จัดงานหรือเจ้าภาพในยุโรป แม้การกระทำลักษณะนี้จะไม่ถูกร้องเรียนในทันที แต่หากมีการโพสต์หลักฐาน เช่น คลิปวิดีโอ ภาพจากคอนเสิร์ต หรือแฟนคลับแท็กชื่อในโซเชียลมีเดีย ก็สามารถถูกตรวจสอบย้อนหลังได้ บทเรียนจากดราม่าครั้งนี้ การใช้ความรัก หรือคำหวานบดบังข้อเท็จจริงในเรื่องกฎหมาย อาจสร้างความเสียหายได้มากกว่าที่คิด เพราะแฟนคลับในปัจจุบันไม่ได้เชื่อทุกอย่างอย่างไร้เหตุผลอีกต่อไป ดราม่าครั้งนี้ไม่เพียงเปิดโปงพฤติกรรมของศิลปินบางคน แต่ยังทำให้เห็นว่าแฟนคลับจำนวนมากเริ่มเข้าใจเรื่องกฎหมายมากขึ้น และพร้อมจะตั้งคำถามอย่างมีสติ ในฐานะสื่อเราขอขอบคุณแฟนคลับที่กล้าพูด กล้าถาม และกล้าให้ความรู้ การรักใครสักคนไม่จำเป็นต้องปกป้องเขาจากทุกความจริง แต่ควรช่วยให้เขาเรียนรู้จากความจริงนั้น เพื่อจะได้ไม่พลาดซ้ำอีกในอนาคต